แต่ถ้าเราดัน stick ขวาค้างไว้จะเป็นแบบนี้ดูนะครับ ค้างไว้มันก็จะหมุนแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ อันตรายมากนะครับ ใครที่จะฝึกนะครับ จะต้องฝึกใน Simulate ก่อนนะครับ ห้าสิบ นะครับ ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ วี มนุษย์สุดประเสริฐ ที่เกิดมาบนโลกเดียวกันกับพี่ไม้นะครับ มาครับวันนี้นะ มาฝึกซ้อมเจ้า Avata กันนะครับ ขออนุญาต จัดทรงอุปกรณ์แป๊บหนึ่งก่อน โอ้ย ลมดีครับวันนี้ อากาศก็ดี ร้อนนะครับ ร้อนมาก แต่ก็เอาละ มาลุยกันนะ กับการฝึกบินนะครับ M Mode นะครับ DJI Avata นะครับ เริ่มต้นนะ พี่ไม้จะเริ่มด้วย N Mode นะครับ ลุยกันโลด หลายคนนะครับ คุยกับพี่ไม้นะครับ บอกว่าพี่ไม้ช่วยแนะนำวิธีการบิน M Mode นะครับ หรือว่า Manual Mode ให้หน่อยนะครับ กับลำ Avata นะครับ เอาล่ะ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เบื้องต้นนะ น้องๆก็จะสามารถบิน N Mode แบบนี้กันได้นะครับนะ N Mode กับ S Mode นะครับ พี่ไม้มั่นใจว่าน้องบินได้ตั้งแต่ช่วงอาทิตย์แรกที่ซื้อมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ไม้จะบิน S Mode ให้ดูสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาฝึก M Mode กันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับมาดูนะ S Mode นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ S Mode ก็ถือว่าสนุกมากแล้วนะสำหรับมือใหม่นะครับ ที่บินโดรน จี พี เอส มาสักระยะหนึ่งนะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะบินให้มันตื่นเต้นขึ้นนะครับ มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูนะ ตอนนี้พี่ไม้บินด้วยความเร็ว ยี่สิบ กว่าๆนะครับ ยี่สิบ ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับ ถือว่าเร็วมากแล้วนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ฝึก S Mode นะครับ ให้ชินให้ชำนาญก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ Hover นะครับ เข้า M Mode นะครับ แล้วก็ปรับ stick นะครับ ตามเส้นที่แสดงขึ้นมานะครับ เอาละมาลุย M Mode กันนะครับ วิธีเบื้องต้นนะครับ พี่ไม้แนะนำเลยนะว่าน้องๆจะต้องบิน Simulate นะครับ ให้ได้ก่อนอย่างน้อย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ จะบินจาก Lift Off ในคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าบินจาก DJI Fly ก็ได้นะครับ เมื่อเรานะเริ่มทรงตัวใน Simulate ได้แล้วนะครับ ก็มาฝึกบินช้าๆ เลี้ยงอาการลำนะครับ ใครที่เพิ่งซื้อโดรนมาใหม่นะ พี่ไม้แนะนำหลายครั้งหลายรอบมากนะครับ ว่าต้องบิน N Mode กับ S Mode ให้ชำนาญให้คล่องก่อนนะครับ หรือถ้าอยากจะฝึก M Mode นะครับ ก็ต้องฝึกใน Simulate นะ อย่างน้อย ห้าสิบ นะครับ ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมง ทีนี้มาดูนะครับการบิน M Mode นะครับความสนุกมันก็จะมีความสนุกมากขึ้นนะครับการเลี้ยวการหลบนะครับองศาของการเอียงตะแคงลำนะครับมันจะทำได้อย่างอิสระนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ แต่เบื้องต้นนะครับให้ฝึกบินแบบนี้ก่อนเลี้ยวหลบนะครับดูความเร็วพี่ไม้นะเมื่อกี้ S Mode อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับแต่พอเป็น M Mode นะครับตอนนี้ไป สามสิบ กว่าๆแล้วนะครับสามสิบถึงสี่สิบ นะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะสามารถควบคุมอาการลำได้ด้วยความเร็วระดับไหนนะครับฝึกจากช้าไปเร็วนะครับหาสถานที่แบบที่พี่ไม้บินให้ดูในวันนี้นะให้มันมีสิ่งกีดขวางนะครับแบบนี้เวลาที่ชนนะครับร่วงหล่นนะครับลำก็เสียหายน้อยนะครับให้ฝึกแบบบินหลบหลีกนะครับแล้วก็บินให้เร็วนะตอนนี้พี่ไม้มาที่ สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะ น้องๆไม่จำเป็นต้องบินให้เร็วแบบพี่ไม้นะครับพี่ไม้แค่บินให้ดูว่าโหมด manual หรือ M Mode เนี่ยมันสามารถที่จะบินได้เร็วกว่า S Mode เนี่ยเยอะมากนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับพยายามหลีกเลี่ยงการฝึกบินสูงนะครับพี่ไม้แนะนำเลยนะใครที่จะบิน manual mode นะครับแล้วก็อยากที่จะให้ทักษะเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับให้ฝึกบินต่ำฝึกหลบหลีกนะครับเริ่มจากช้าไปเร็วนะครับถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะก็ให้กดปุ่มเบรกนะครับเพื่อให้ลำเนี่ย hover นะครับแล้วก็เราก็ตั้งสตินะครับแล้วก็ฝึกกันใหม่นะ เมื่อเราเริ่มบินตามเส้นทางหรือว่าบินต่ำได้แล้วนะครับนะ ก็ให้เริ่มนะครับฝึกการชูตแบบนี้ขึ้นแล้วก็ร่อนไหลลงเห็นไหม การฝึกแบบนี้นะเหมือนที่พี่ไม้เคยคุยกันเอาไว้นะครับว่าในหนึ่งคลิปที่พี่ไม้ทำให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าให้น้องไปทำตามพี่ไม้หมดทุกเรื่องนะครับน้องต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่พี่ไม้ไม่ต้องการให้คลิปเนี่ยมันเยอะจนเกินไปนะครับถ้าพี่ไม้มาฝึกทีละเรื่องทีละเรื่องกันไปนะครับมันก็จะ ค่อนข้างเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไม้จะทำคลิปรวบมาให้นะครับแต่น้องๆจะต้องไปพิจารณาตัวเองนะครับว่าเราสามารถบินได้ในระดับไหนพี่ไม้บินให้ดูแค่ให้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับน้องๆก็ไปลองดูว่าตัวเองเนี่ยบินได้ในระดับไหนแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆนะครับไต่ระดับนะครับพัฒนาขึ้นมานะครับบินเข้าช่องแบบนี้ฝึกให้บ่อยบินต่ำนะครับชูดลำร่อนลงนะครับนี่คือเสน่ห์ของ เอฟ พี วี นะครับถ้าน้องๆสามารถบินเร็วได้บินเข้าช่องแคบแบบนี้ได้นะครับมันไม่ยากเลยที่น้องจะบินเหนือต้นไม้บินสูงนะครับหรือบินชมวิวนะครับ การบินสูงนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องฝึกอะไรมากมายเพราะว่าเราสามารถที่จะทำได้อยู่แล้วนะด้านบนอากาศนะครับมันไม่มีอะไรกีดขวางเรานะครับแต่การที่เราบินสูงจนติดนิสัยนะครับมันจะไม่ได้อารมณ์ของ เอฟ พี วี นะครับมันจะกลายเป็นพวกโดรน จี พี เอส โดรน Mavic Phantom อะไรพวกนั้นนะ เมื่อน้องๆสามารถบินเดินทางหลบหลีกได้ shoot ลำได้นะครับ ก็จะมีน้องๆหลายคนบอกพี่ไม้ให้ช่วยสอนฟรีสไตล์นะครับอ่ะดูนิ้วพี่ไม้ให้ดีนะ เริ่มต้นนะครับ ฝึกยอนะครับ ดูนะ ยอซ้าย ยอขวานะครับ ดูนิ้วพี่ไม้นะครับ การที่เราจะทำท่าทางต่างๆเนี่ย เราจะต้องตัด stick throttle นะครับ ก็คือนิ้วมือพี่ไม้ทางด้านซ้ายนะครับ ตัดให้เป็นศูนย์ไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยฝึกท่าทางนะ มาลองดูนะครับ บินด้านล่าง ยอซ้ายแบบนี้นะครับ ฝึกเริ่มต้นมันอาจจะไม่สวยงามมากนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากมายนะครับ แค่ให้เราได้รู้อาการลำนะ ยอขวาเป็นแบบนี้นะครับ ยอซ้ายเป็นแบบนี้นะครับ อย่าดูภาพจนเพลินนะครับ พยายามดูนิ้วพี่ไม้นะ พี่ไม้นำ stick มาไว้ตรงกลางจอแล้วนะครับ เพื่อให้น้องๆนะครับได้เห็นอาการนิ้วแบบชัดๆนะครับ ส่วนภาพด้านข้างก็ให้เป็นตัวประกอบไปว่า เวลาที่เราทำนิ้วแบบนี้นะ ภาพมันจะออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับ พยายามหาจุดอิงสายตานะครับ ก็คือลักษณะของต้นไม้แบบนี้แหละนะครับ เมื่อยอ spin เริ่มถนัดแล้วก็มา roll นะครับ roll ขวานะครับ ดูให้ดีนะ ดูนิ้วพี่ไม้ให้ดีนะครับ ตัดคันเร่งแล้วก็ roll ซ้าย นี่คือ roll แบบหนึ่งรอบนะครับ แต่ถ้าเราดัน stick ขวาค้างไว้จะเป็นแบบนี้ดูนะครับ ค้างไว้มันก็จะหมุนแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ อันตรายมากนะครับ ใครที่จะฝึกนะครับ จะต้องฝึกใน Simulate ก่อนนะครับ ห้าสิบ นะครับ ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้รู้อาการลำ อาการ stick นะครับ roll เสร็จแล้วต่อไปนะครับ pitch นะครับ หรือว่า flip นะครับ ก็คือการตีลังกาไปหน้า หนึ่ง รอบนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าเราดันค้างไว้มันก็จะหมุนแบบไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้เหมือนกันนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำขึ้นสูงๆไปเลยนะครับ แล้วก็ flip นะครับ พยายามนะครับ ให้เรารู้ตัวเราเองนะว่า flip กี่รอบ roll กี่รอบนะครับ ไม่ใช่กดมั่วนะ เมื่อเรานะครับสามารถที่จะบินได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน yaw นะครับ หรือว่า pitch นะครับ หรือว่า roll นะครับ เราก็นำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาผสมกันนะครับ บินตามนะครับ หลบหลีกนะครับ yaw บ้างเล็กน้อยแบบนี้เห็นไหม shoot ลำ แล้วก็ roll นะครับ แล้วก็ลงมานะครับ การบินนะครับ มันเป็นการบินเพื่อเสริมสร้างทักษะนะครับ บินแล้วก็ต้องบินให้สนุกให้มีความสุขด้วยนะครับ บางคนก็อาจจะชอบบินเพื่อที่จะ ถ่ายทำคลิปนะครับ หรือว่าทำช่องทำ YouTube นะครับ อาจจะเน้นงาน production บางคนก็บินเพื่อผ่อนคลายนะครับ บินให้เกิดความสนุกสนานนะครับ เราซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้มันนะครับ ให้มันตอบโจทย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เพื่อให้เกิดความคุ้มค่านะครับ กับต้นทุนที่เราได้จ่ายไปนะครับ เอาล่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ น่าจะพอเป็นแนวทางให้กับน้องๆนะครับ เดี๋ยวพี่ไม้จะพยายามทำคลิปใหม่ๆนะครับ แนะนำการฝึกซ้อม Manual Mode นะครับ ด้วย DJI AVATA นะครับ มาฝากน้องๆกันนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกับพี่ไม้ใหม่ในคลิปตัวต่อไปครับผมโย่